สวัสดีช่วงแรงๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตร ทอตออีกแล้วเนาะ เมื่อนี้เกษตร ทอตอกับที่พามาเฮ็ด น้ำหมักขี้หมูนะครับเพื่อจะใส่ฉีดมันนะครับ ฉีดทั้งใบนะครับฉีดมัน ส่วนผสมของน้ำหมักขี้หมูมีอย่างแน่นะครับน้ำหมักขี้หมู มีอย่างแน่ อันดับแรกก็ ที่สำคัญก็คือ นี่ครับ ก็คือ ขี้หมูนะครับขี้หมูหนึ่งส่วนนะครับพี่น้องขี้หมูหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำน้ำเปล่าอีกสิบส่วนนะครับ ขี้หมูหนึ่งส่วนน้ำเปล่าอีกสิบส่วน วิธีการการหมักกับว่ายากนะครับวิธีการหมักกับว่ายากก็คือเขาเอาขี้หมูนะครับไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งมื้อนะครับหนึ่งมื้อ เขาก็เอาแช่ ลงไปอย่างซี่เลยครับแต่ว่าเขาใส่มุ้งเขียวนะครับพี่น้องเขาต้องใส่มุ้งเขียว ในการใส่ขี้หมูนะครับเพราะว่ากากมันจะ บ่ได้ไปปนกับน้ำเขาเนาะเวลาเอามาใส่มันก็ที่บ่ได้มากองยากอีกนะครับ มันก็ที่บ่ได้มากองยากนะครับ แล้ววิธีเอาลงนะครับเขาก็ต้องทิ้งเชือกไว้ หน่อยนึงอย่างซี่นะครับหน่อยนึงอย่างซี่เพื่ออย่างว่าเตี้ย เพื่อเวลาเขาเอาขึ้นเขาก็ที่บ่ได้เอามือลงไปจุ่มน้ำนะครับมันจะเหม็นนะครับเพราะว่าเขาหมักไว้แล้วประมาณคืนนึงเนี่ย น้ำที่มีกลิ่นเหม็นนะครับน้ำที่มีกลิ่นเหม็น เพราะฉะนั้นเขาก็ทิ้งปลายเสียกไว้น้อยนึงเนาะทิ้งปลายเสียกไว้น้อยนึงแล้วก็เอาไว้อย่างซี่ เขาก็ หาผ้ามาคุ้มนะครับผ้ามาคุ้มหรือว่ามุ้งก็ได้ครับ เพื่อป้องกันบ่ให้ยุงเข้ามาไข่นะครับหรือว่าแมงมาตกใส่นะครับแมงมาตกใส่ แล้วอัตราในการใส่นะครับ อัตราในการใส่ต่อน้ำเป้หนึ่งนะครับเป้ยี่สิบลิตร ผมจะใส่ในอัตราที่สามสามลิตรนะครับสามลิตรต่อน้ำเป้หนึ่ง ส่วนผสมของผมก็มีปุ๋ยหมักปลานะครับปุ๋ยหมักปลาสองแก้ว แล้วก็น้ำขี้หมูนะครับน้ำขี้หมูแล้วก็วิตามินบีหนึ่งอีก ประมาณสี่สิบซีซีนะครับ นี่ก็คืออัตราในการฉีดมันน้อยของผมเนาะ มันน้อยของผมส่วนวิธีการ รายละเอียดต่างๆนะครับผมจะเฮ็ดรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับว่า อัตราส่วนตอนตอนตอนเฮ็ดน้ำหมักขี้หมูเนาะแล้วก็ แล้วก็อัตราการที่เขานำไปใส่นะครับเพราะว่ามันแต่ละแปลงมันจะใส่ปริมาณที่แตกต่างกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เขาเคยใส่มาเนาะครับว่าต้องใส่ปริมาณเท่าใดเนาะเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละมันเนี่ยของ แต่ละคนบ่คือกันเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งมันที่ ฉีดน้ำขี้หมูไปแล้วสองครั้งนะครับว่ามันที่มีลักษณะแบบใดอันนี้มันผมกะ วันเสาร์นี่กะครบยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับยี่สิบเอ็ดมื้อเดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่งนะครับว่ามัน มันที่งามขนาดใดเนาะหรือว่าเป็นยังไง นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คือ มันที่ฉีดไปสองรอบแล้วนะครับ ฉีดน้ำหมักขี้หมูไปสองรอบแล้ว ผมจะพยายามจะอัปเดตเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ ทุกอาทิตย์เลย เพื่อจะให้พี่น้องเบิ้ง เป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่า นำไปปรับใส่ให้เจ้าของนะครับนำไปปรับใส่ให้เจ้าของ ว่ามันได้ผลบ่หรือว่าจังใดเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับ พิจารณาเบิ้งเองเลยว่าที่ผมฉีดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของมันผมเป็นแบบใดแน่นะครับ เป็นแบบใดแน่ ว่าท่านก็ลองไปเบิ้งคลิป ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ของอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ คลิปของอาทิตย์นี้นะครับ ของอาทิตย์นี้ นะครับ มันก็ที่ประมาณเนี่ยครับเขียวจังซี่เลยครับ มันจะเขียวจังซี่เลย หลังจากที่ ฉีดไปเนาะหลังจากที่ฉีดไป ยอดมันก็ ที่ประมาณนี้แหละครับ ยอดมันเนาะ แปลงนี้จะเป็น พันธุ์แขกดำนะครับพี่น้อง พันธุ์แขกดำทั้งแปลงเลย อันนี้ก็เพิ่งมาลองเฮ็ดพันธุ์นี้เป็นปีแรกเนาะครับ เป็นปีแรกก็บ่รู้ว่ามันที่ให้ผลผลิตประมาณใดเนาะ เพราะว่าทุกปีนั่นผมใส่พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ ปีนี้เลยมาลองใส่พันธุ์แขกดำเบิ่งว่ามันที่ออกมาในรูปแบบใดเนาะ ต่อมารอรุ่นอีกแค่นึงนะครับ ตอนขุดนะครับ ว่าผลผลิตที่ได้ทำใดเนาะ แต่ว่าอัตราการเกิดของมันผมนั้น ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งครับเนี่ย เพราะว่าผมไม่เห็นต้นตายจากต้นนะครับ นั่นเห็นแล้วต้นหนึ่ง กับประมาณนี้เนาะครับ ในอัตราการเกิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีซ้ำนี้เนาะครับ ถ้าพี่น้องถูกใจ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ผมน้ำเนี่ยมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะขอบคุณหลายๆครับ